เลขเก้าเก้าเลยเหรอ
อาจารย์
เออพักนี้ดวงดี
เนี่ยเลขเก้าเก้าเลย
ไม่ได้ไปช่วยเหรียญแจก สาธุ
อ๋อสิบเก้าเลยเก้าเก้า สิบเก้า ก็จบดีนะ เออได้เห็นหมอเก้าเลย นี่ก็ได้เห็นเก้าเก้า ในในในมีปากกา ปากกาเธอมีปากกาวะ มีมีตา
ตัวดำปิดเลย
เหรียญรุ่นโตแต่ว่ามันรุ่นอื่นมันก็มีเยอะนะเหรียญนี้มันข้างแค่ข้างเยอะหน่อย
ไหน เหรียญแจกเมื่อกี้เหรอ
เนี่ยเนี่ยเหรียญที่แจกหมดแล้ว
ผมยังไม่ได้เลย
ต้องอ๋อต้องรอรับ
อะไรอ๋อต้องรอ
เฮียใช้ก็ยังไม่ได้ครับ ผมก็ยังไม่ได้เลยครับ อะไรเอาจะไปอ่ะเฮียสวัสดีครับ
แล้วผมเห็นเขาเข้าแถวกันออก
ดีแล้วมึงขับรถแรง
โอ้ยอีกแล้ว